วันนี้จะไปกินป้าบุญล้อมกันนะครับ เรานั่ง BTS มาลงสถานี เคหะปลายทางนะครับของ BTS แล้วเดี๋ยวมีพี่ๆมารับเราก็ไปต่ออีกนิดนึง หิวมากวันนี้กะว่าจะ กินมื้อเดียวแต่จัดหนักเลยครับ ป้าบุญล้อม แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะครับ ถึงร้านนะครับ ป้าบุญล้อมบุฟเฟ่ ฮะ ไปอยู่แล้วแหละ เฮ้ยคนเยอะกว่าที่คิดนะ
เออ มากแล้วทุกคนก็มาแบบเหมือนรู้เวลา
ไม่ที่พี่ปาถ่ายเหมือนไม่มีคนเลยอะ แต่หรือว่าที่จริงร้านเขาใหญ่หรือเปล่า
น้องเราไม่เริ่มตั้งแต่ข้างหน้าหรอ
เริ่มแล้วก็ถ่ายไปแล้ว เฮ้ยก็ถ่ายไปเลยก็ถ่ายแบบชิวๆไง ขอโทษอะไรก็แบบอันนี้ไปเลยธรรมชาติ ใช่ใส่เกงยีนได้ไงเดี๋ยวตึงนะ
กางเกงอะไร
ยืดอยู่ ไม่ได้ยืดแต่ว่าหลวม อ๋อมีวิวด้วยดีจัง เราไปโต๊ะกันนะครับโต๊ะริมน้ำโต๊ะริมน้ำด้วย ว้าววิวดีมาก โอ้ถ้านั่งตรงนี้น่าจะดำพอดีนะ <laughs> มาถ่ายดิ พี่เมย์มานั่งตรงนี้นี่คือดำเลยนะ ร้านใหญ่มากเลยอ่ะ Amazing อยู่นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Afternoon
แนะนำอาหารค่ะ
สวยมาก
ไข่ปลาหมึกแน่นไม่ไหวแล้วสกปรก
ไม่รอเลยนะคะ
ใส่ใน sample
นี่สองคนนี้จ้ะสรุปกันนี้
หมดแล้วน่ะ
สั่งเพิ่มไปแล้วนะ
เดี๋ยวดูไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยดีมากเลย
ดีใช่ไหม
ซีใส่กางเกงหลวมมาที่สุดเท่าที่จะทำได้
ไม่ได้กินอะไรมาเลย
ก็คือมาจากอย่างเดียวนั่งเลยน้อง นางก็จะเอา หอยหอยหอย
แต่นี้ที่มายังไม่หมดใช่ไหม
ยังเยอะ
เดี๋ยวมีคนมาอีกด้วยใช่ป่ะแล้วคน
มีพี่เอกคนเดียว
ก็มีพี่เอกคนเดียว
อ๋อพี่เอ๋
ตกลงอ๋อนี่เจ้ามินนี่ว่างใช่ไหม
มิ้นแม่
ไม่ได้
มิ้นไม่หัดเออได้ thank you จ้า
กิน
เอาไป
นี้ไหม
อะไร
ตรงนี้กินบ้าง
ไม่กินไม่กินเอาไปเลย
ธรรมดากินนะพี่อ่ะ
เออ
ไม่กินหมึกเลยเหรอ
เออไปกินกุ้ง
ไอ้สั่งทุกอย่างใช่ไหม
หนูสั่งค่ะ
อันนี้
โอ้หมึกไข่ ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดีอะงง อ๋อแต่เขาจัดให้เธอเห็นใช่ไหมล่ะมันก็ไม่งามหรอก
ไม่คือมันน่าจะแบบ น่าจะของมันแหละเธอแต่ว่าเราหันไป
ใช่ใช่
แล้วทำมาที่อะไรกูบ้าง แต่เลิกคุยแล้ว นางบอกว่านางทำเอา
ได้ อ๋อคือถอดรองเท้าด้วยใช่ไหม ใช่ป่ะ ไม่รู้ อ้าวไม่ถอดว่ากูไม่ถอดเหรอ จริงเหรอตรงนี้ไม่ถอดใช่ป่ะ จริงเหรอ โอ้สวยมากเธอ วิวสวยมากเลยนะ อุ้ยถ้าตกน้ำไปแล้ว สวยสวย บรรยากาศในร้านนะคะ บรรยากาศดีมากไม่คิดว่าจะมีขนาดนี้ มีที่นั่งแบบโต๊ะแล้วก็มีที่นั่งแบบข้างบนด้วยแต่ถ้ามากลางวันจะร้อนนะ มาลอยกระทงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลอยกระทง เชิญนั่งค่ะ
กลับแล้วนะครับ อิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียววันนี้ <coughs> ให้ดูวิวอีกรอบหนึ่ง อันนี้รอบสองแล้วนะครับแต่คนรอบแรกกลับแล้วนะครับ คนเนืองแน่นมาก แนะนำให้มาลองทานนะคะ มีทั้ง ซีฟู้ดของคาวของหวานมีครบหมด มีคาเฟ่เล็กๆด้วย ได้เวลากลับแล้ว กลับแล้วนะครับบ๊ายบาย วันนี้อิ่มมากอ๋อ ป้าบุญล้อมนะจ๊ะ บ๊ายบาย